สวัสดีครับ อยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ สูง ลอกไปลอกมาตรงนี้สูง <laughs> ต้องเอาออกอีกครับ ทีนี้ยากเลยแหละ เพราะว่าเป็นทรายครับ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า เนี่ยมรสุมทรายเลยแหละ กลัวจะติดตรงนี้แหละ กลัวเพลาข้างขาด อันตรายครับวิ่งกับทรายเนี่ย อย่าดิ้นครับ ถ้าจมก็คือ ถ้าติดทรายก็คือ มีทางเดียวคือจอด ให้ไมคโครมาดันตูด ไปเลย รถเบาไม่เท่าไหร่ครับ แต่รถหนักเนี่ย ลงไปได้ ลงไปได้ ลงไป ลงไป เนี่ยเป็นแค่ตรงนี้แหละที่เราลอกไว้แล้วครับ แต่เกาๆเฉยๆ ติดแล้วเห็นไหมเห็นไหมติดแล้วเห็นไหม <laughs> นี่แหละทรายเป็นแบบนี้แหละ ยิ่งไปยิ่งจม หน้าจมจบเลย เดี๋ยวก่อนอย่าพึ่งอย่าพึ่ง เนี่ยคันนี้ฉลาด ถอยมาครับ อันนี้ก็ฉลาดเหมือนกันเดินหน้ามาก็ปลอดภัยเหมือนกันนะ เดี๋ยวก่อนเด้อเซ็ก ไป โอ้ เดี๋ยวมาดูกัน วิธีการเอารถขึ้นจากทรายครับ เดินหน้ายาวๆครับ โอ้เดินหน้าอย่างเดียวเลยอะ ถอยหมดสิทธิ์โอ้ฉลาดฉลาดคันนี้ วันนี้100 กว่าเที่ยว ไปซื้อฟันมาใหม่แล้วครับ เดี๋ยวเปลี่ยนทำการเปลี่ยนพรุ่งนี้ อันนี้ทำงานกันครับ อ้าวอันนี้มายังไง เรียบร้อยเนี่ย สิงสายจมเนี่ย โอ้ยไม่ได้ดูเขาเลยเนาะ จมแล้วนี่ ใครจะผ่านมรสุมนี้ไปได้ครับ เดี๋ยวมาดูกัน มรสุมทราย ใส่เยอะเหมือนกันนี่ ไม่ธรรมดาครับจานลบ ไป ผ่านไหมผ่านไหม คันนานี้เอาออกหมดเลยครับ ทำเป็น วิ่งใหญ่หรือห้องใหญ่ๆ <laughs> เฮ้ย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 จะไปไหนกัน ไปไหนกันจะไปไหนกันเฮ้ยเฮ้ย <laughs> โอ้โอ้โอ้ อือ <laughs> เจอหน้าดินแบบนี้ขายค่อนข้างจะง่ายครับ ไม่เหมือนดินขุดสระ ดินขุดสระนี่ยากหน่อย โอ้ รถหนักไปได้เว้ย